สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนสบายดี FC ทุกท่านอีหยังเขากะเขาคุยคือแบบหันอะ นักเด้ โอ้โยเกือบ
สบายดี
โดยสบายดีเกือบ ตะปูพี่น้องเอ้ย เอาตะปูเขามาให้ ปลาปูอะไรนี่ ปูแล้วบ่ เฮือนนะปูแล้ว ยังไม่ได้ปูบ่
ปูแล้วบ่นี่นะ
อ๋อ ยังไม่ได้ปูเนาะ เอาไว้เด้อ10 นาทีเด้อ เพราะว่ามัน3 โมงปลายแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อนี้ เมื่อวานนี่สร้างมันมาเห็ดบ่ สร้างมันมาบ่เมื่อวาน
ก็มาแต่เมื่อคืนนี่ เขากล้านะบุญ
แสดงว่ามาแต่มือเขามาพุ่นเลย เมียไปใส่นี่ ไปยังนะ
ไปนอนรีบเย็นอยู่คุณ
ไปนอนเย็นอยู่พู ป้า นอนเย็นว่าซั่น ไปแต่เฮิงแล้วบ่ ไปเอิ้นเมียเลยพี่น้อง
ไปบอกหาพี่เด้อ ไปหาอ้ายเด้อไปหาลูกไปหาน้อง เห็น หามันดอก ไปลงไปหาแม่เป็นสายก่อน บักสองบักสอง มื้อนี้ อ้าวสร้างบ่มาติ
บ่ได้มาสองมื้อแล้ว
ยังปูบ่แล้วอยู่เพื่อนน่ะ
มาแต่มื้อเฮามาพู
สบายดี
ก็เฮ็ดแค่นั้นแหละ
แล้วข้าเวียกเนาะงานเวียกงานบุญ แจกข้าว คนลบคนตาย แต่แสดงว่ายังบ่ทันได้มาเนาะ
พี่น้องเจ้าของ
บ่ทันแล้วเฮือนพุ่นแหละแล้วเฮือนบุญพุ่นแหละแล้วจังสิมาลงมือ
พี่น้องเจ้าของ
ไปเฮ้ยอยู่ บ่คือบ่หรือบ่ไก่ เนี่ยไปใส่สั
หันเด้
มาแต่ใส่
มาแต่นอนเย็นเลย ใช่ป่ะ มาแต่นอนเย็น ป่าโถ
เออ <coughs> คือว่าแล้วเสานี่เนาะมันคนละนะกัน
อะไร
ตัวบาทที่บ่แม่นมันคนละนะกัน
เสาตอนนั้นเสาสอง
เออ เอาเสาตัวนั้นมาเนาะมันก็เลย
เอาสบายดี
สบายดี
เลย ก็คือแหงสีดแหงโซมไปตาเมื่อยไปตาอิดแท้นี่
เอาไปนั่ง ไปนั่งใกล้ๆกัน
บ่ คือเบิ่งคนไปตาเมื่อยแท้
ไป แม่นมันสิได้ลูกหรือบ่จังน้องเติ้นนี่ บ่
เบิ่งคือแบบหนาซีดหนาเซี่ยวหนาโซมลง
หรือเจ้าหากะตื่นแต่นอนบ่จักก็เลย
บ่หรือแนวใดหากระตื่นบ่
เมื่อยบ่
บ่หาพักผ่อนบ่ได้ตื่น
อะไร หาพักผ่อนมาเด้อ
ไปหาเขียดบ่มื้อนี้หรือว่าแนวใด
ผัวหัวควนแล้ว
บ่วันนี้บ่ได้ไป
งง
เฮาแกะมะขาม
มะขาม
ทำมะขามมาลูกจ้างเฮา30
โอ้ลุงจ้างแกมะขาม
โดย
มาส่วนจาง
30,000 หึ
มาส่วนจาง ส่วนเลย
สองสอบ
บ่าวส่วน เอามะขามมาให้แกให้
อืม
เออ
สองสอบเท่าใดน่ะ
30
30ไปโมบุญ
สอบละ 15,000ไปมาแล้วโมงบุญน่ะ
ไปแล้ว
ไป
เขาตั้งกองบุญมื้อนี้บ่
โดย
ก็มื้อนี้แล้วมื้ออื่นเขาก็ตักบาตรก็แล้วแล้ววะ มื้ออื่นน่าสิบ่ได้มาเฮ็ดสร้าง
อืม
สองสอบ30,000เป้าตัวแกะมะขามนะบ่
เก็บเฮาเก็บ
เทิงเก็บเทิงแกะ
โดย
เอา
นี่เลย
บ่แม่นแค่อย่างเดียวบ่น้องมิก
แกะอย่างเดียวนะเก็บนะครับจ้างนะครับ
เออ แบบ แบบ
20,000
เขา ซื้อเป็นนั่นมะขามมาบ่มะขามมีกาบนะมาให้น้องเติ้นนี่แกะให้
สอบละ30
สอบละ15ล่ะวะ
สอบละ15
ปลาตัวพ่อจ้างเลยผู้จ้าง
สองสอบ30
จนเฮาเจ็บแอวเมื่อวาน
โอ้ซื่อๆเด้อ ว่าปอกมะขามบ่แม่นมันง่ายๆเด้อ เมื่อวานเขาก็ปอก เมื่อยเด้อปอกมะขามนั่งจนเจ็บแอว เพื่อสิแล้ว
ตะปูน่ะซื้อมามื้อน่ะตอกเบิดแล้วบ่
ยังดิ
<coughs> ยังเนาะอันนี้ มีพร้อมมาแล้วตะปูนี่ซื้อเข้ามาเบิดแล้ว
เก็บ ไปเด้อตะปูนะ
โดย
พี่น้อยสร้างก็มาตามหาบัดนี้ เอาให้เขาโลดตะปูตอกมัน
โดย
บัดเข้ามา
ตะปูตอกแป้นปูแป้นแนบอยู่นำกันเบิดแล้วก็ตะปูตอกสังกะสีตัวนึง มื้อถ้าบ่มีหยังติดขัดน่าสิได้มาเนาะ คิดว่าสิบ่ได้เข้ามาหาเด้อมื้อนี้ พอดีผ่านมาพอดี ก็เลยแวะเบิ่ง ว่าปูแล้วแล้วบ่
ก็คิดว่าปูแล้วเลยนะ พอสร้างว่าสิมาปูว่าสันสิมาปูแป้นถา
บ่ได้ปูแล้วเพราะว่าเขาเตรียม
เตรียมงาน
งานเนาะ คือวันนั้น เอามามื้อนะว่าหยังล่ะ
วันเสาร์
วันเสาร์วันอาทิตย์เขาเตรียมงาน วันจันทร์มาตั้งกองบุญ
แล้วมื้อนี้ เขาเจ้าแจกไว้เนาะ
ไปอยู่บุญตักบาตรบืน
ตักบาตรมาอื่นบ่ เขาเอายังมางาน
เอา
มีบ่
บ่มี
บ่มีเนาะ บ่มีแหละงานกองบุญกันธรรมดาหั่นแหละ มีกองบุญอยู่บ่น้องมิก
มีนะ
เฮ็ดบุญสิบ่มีกองบุญจักกะถามแปลกเนาะ
เอ้าย่านว่า ย่านบ่คือกัน
<laughs> คืออันนี้นะคือกันเบิดอยู่ดอก เป็นได้เมื่อยบ่นั่นนี่ เมื่อยอยู่
มือ
เบิ่งคือว่าอันนั้นเด้อ กินข้าวกันยังก็
กินข้าว
ป้าเมื่อวาน
ปลา
ป้าไปใส่มองอยู่พายบ่ได้ป้าได้พูละ ตัวนึก
ไปกับไผน่ะ
คนในบ้านนั่นแหละ
ได้ปลาตัวหนึ่ง
ไปสามตัวแล้วพูละพูตัวนึง
ไปสามคนได้ปลาพูละโต
โดย โดย
โอ้ย มันคืออึดแต่เนาะ
ตัวใหญ่บ่
บ่ได้ง่าย
นี่ซับนี้
ปนินมันสมันบ่ถึกมันลมเลย หนาว
เมื่อวานนี่หนาวบ่
เออหนาว
ไปกางมองไว้แล้วไปไล่แบบนี้บ่
โดย
กางมองไว้แล้วก็ไล่น้ำตีน้ำมาแบบนี้แม่นบ่
หญ้าไปทางไหน บ่อยู่บ่
เราไปอยู่คนที่บุญพุ่น
เออไปบุญ
ไปเผากองบุญ
ทำไมนั่นเนาะผู้เฒ่า
ซอยเวียกอยู่บุญ
หากคุณเจ้าเนี่ยไปโมบุญซื่อๆบ่บ่ได้ไปซอยบ่
บ่
เออเขาบ่ได้เว้าเนาะ แสดงว่าแม่นเอื้อน้องเนาะแบบถ้าเอื้อน้องเขาต้องไปเว้า บอกไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
เอาก็แม่ได้ไปแล้วก็แล้วเลย
มึนเด้นั่งอะไรก็ได้ พอดีวิดหัวเขาเนาะเขาเพิ่นสูงเลยสิก้มได้จังหน่อย หลังคาเนี่ยเอ้ยตาราง แม่นบ่น้องมิกได้ก้มบ่
โดย
คนสูง คนสูงเลยสิได้ก้ม ตอนเราบอกกบมังกะทินนะ
ตัดหน่อยหนึ่ง
ฮะ เสียดายบ่ตัดออกหน่อยหนึ่ง
เสียดายบอกว่าไว้กิน
อันนี้เขาจะเสียดาย
ต้นขามนี่เดี๋ยวจะไปขึ้นให้
ค่อยขึ้นได้อีก
หาลงเรียบร้อยเลยเนาะ
ยังสอบปกสิบักออกมา
ตัดหมัดดึงเอาบ่ มันอย่างยากแล้ว เอา ค้างกี่ไผ่นะคือหักเลยเนาะนะ
เอามาถือนั่นเลย
ฮะ
ถือนั่นเลยบักมาทุกคน
เออถือกลมขามงามขาม <laughs> ว่าก็เห็ดคือสิหักไว้แท้
ง่าขามใหญ่ที่บ่
มันเด้มันจนหักเห็นป่ะฮะ
มันหักลงมาใส่หั่นเด้ ต้นค้างนี่หัก ของบ่ดึงนำมีเสือกกูอยู่ลุ่มไปดึง
เสือกผูกดึง
ประมาณนึกพยาน
ไผกระย่านอีก ปาโต
ดึงแล้วก็แล่นบัดนี้ดึงปะเด้ดึงให้มันวิดขามันวิด
ดึงให้มันเอ็ดมา ขนาดต้นจิกก็บางใหญ่หอยนึงดึงพอเดียวหอย ทำนี่บ่ หรือซ้ำตัวนั้นบ่ซ้ำตัวนั้นพอได้ต้นจิก เทิงดึงเทิงแลนนะยันเพื่อนยันมันหักกับผัว โอเคแล้ว
สิพากันไปทางใดมื้อนี้ ตอนแลงนี่สิพากันไปทางใดบ่ พื้นนี่มีหลายเลยเนาะอันนี้มีแต่พื้นของชุมเจ้าแม่นบ่
เลย
อ๋อ
เอาไว้ให้เมียได้ปืนตัวนี้
ไว้ให้เมีย
ตามเขาลูก
ไว้ให้เมียอยู่พื้นอยู่กำไม้คามบ่นะ
เลย
นี่เด้ เรื่องห้องน้ำนี่ เฮือนแล้วแล้วนี่
ตูบ
ตู้เอาตู้ออก
บัดคือก็คือน้ำนี่ยากอยู่ น้องเตินยาก เจ้าจะไปสั่งในใส่น้ำ ทางไกลกันบ่ได้เด้อ
บ่ได้มันดูดดิ
บ่ได้ บ่ได้ได้
บ่ได้
มันดูด
สั่งสิมาอยู่ใกล้กันบ่ได้
ใส่นำกันก็ได้ที่ ในบ่ใส่นำกันกับ ผู้ปู่ย่าผู้แปลงเอาตัวน่ะ
มันบ่ได้
มันบ่ได้มันอันนั้นเด้มันดูดเด้ใส่นำกัน
พวกไอ้เจ้าของไอ้พวกเขานั่นเขาก็ยังว่าบ่ได้ มันทางบ่ได้ได้มันสิมาตั้งเฮียงกันมันสิน้ำมันไปเบิด สร้างหนึ่งจะสิบ่มี
ที่มันแคบเนาะมันก็เลยเฮ็ดหยังยาก
เบิด อันนั้นผัดเบิดเท่านี้เนาะเขาเฮ็ดห้องน้ำเสร็จก็เบิดเลยเด้ คันสิมาเฮ็ดแบบว่า ห้องน้ำกับ เอ อิหยังก็ น้ำสางใกล้กันกับบ่ได้อีกบาดนี้
บ่ได้กัน
มันบ่แม่นแนว
แต่คือว่าเห็นลักษณะอยู่หั่นเนาะ ได้อยู่เห็นห้องน้ำอยู่นี่ได้
ไป
ตัวนี้แหละเนาะเอามาอัปเดต
3 โมงอัน
เอามาอัปเดตเฮือนซื่อๆได้มื้อนี้แหละก็ซื้อตะปูมา
แม่น
เอาไว้ให้สร้างเพิ่น เขานำมาตอกมื้อเพราะว่าบางทีเอามาสวยแล้วย้านบ่ทันสร้างมาแต่เช้าบัดสิบ่มีตะปูตอก
ฉันเขาอยากใส่
ไปซื้ออยู่พี่อีก <coughs> มันบัดแพงกว่าเราซื้อมาแต่เซโน ตะปูอยู่พี่
30 35
30 35แพงเด่นกันหลาย ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນເດີ FC ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີໃຈບຸນ ທີ່ຊ່ວຍເຫຼືອ ແລະກໍສົມທົບຊັບພອດເຂົ້າມາໃຫ້ພວກນ້ອງເພິ່ນມີເຮືອນມີຊານເນາະ. ທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີກໍຈົນຈຳຊື່ໄດ້ແຫຼະ ຈຳຊື່ໄດ້ຢູ່ບໍ່ຊຸມເຈົ້າ?
ໄດ້ເລີຍສອງຄົນ.
ໃຜ?
ເອື້ອຍສະໄໝກັບອາວິຊາ.
ແລະໃຜອີກ?
ຊື່ມັນຢາກອອກ.
ຮະ?
ສະລັດ.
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 ເອື້ອຍ ພີ່ປານາ ຈັນປະໂຄນ.
ປານາ ຈັນປະໂຄນ.
ພີ່ປານາ ຈັນປະໂຄນ. ນີ້ກໍຄືຜູ້ໜຶ່ງຄືເດີ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີອີກຄົນໜຶ່ງເດີ ເອື້ອຍສົມສະໄໝ ອ້າຍວິຊາ ແລ້ວກໍຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີອີກທ່ານໜຶ່ງກໍ <coughs> ພີ່ປານາ ບໍ່ແມ່ນຈັນປະໂຄນເດ້ ເຈນປະໂຄນ ເຈນປະໂຄນ. ເພິ່ນຢູ່ເຢຍລະມັນອັນນີ້ ທີ່ເພິ່ນຊິຊ່ອຍເຫຼືອ ຊິຊ່ອຍເຮັດຫ້ອງນ້ຳ ແລ້ວກະເຈາະນ້ຳ ຄືຜູ້ນີ້ນະ ຄອບຄົວປານາ ຟານຄູເຄນ ນີ້ແຫຼະ ຫຼືວ່າພີ່ປານາ ເຈນປະໂຄນເນາະ ຕາມນັ້ນແຫຼະ ໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງ ສຸຂະພາບແຂງແຮງ ເພິ່ນລ່ຳເພິ່ນລວຍ ຫັ້ນແຫຼະ ຂຶ້ນກວ່າເກົ່າເນາະ. ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນເດີ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີທັງສອງທ່ານ ສາມທ່ານ ສີ່ທ່ານເນາະ.
ສະບາຍດີ.
ເອົາໄວ້ພໍ້ກັນໃໝ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.